อืม
เอาเอาเอาแล้วมึงจะซ้ำศพทำไมครับน้องมึงเก่งอ่ะ
นกสิครับ
<laughs>
ทำนิสัยปัญญาอ่อนจริง
เออนิสัยปัญญาอ่อนมากน้องอืมทำ
เหมือนไอ้แก่เจ้าอ่ะ
เออใช่เอ้ยไม่ใช่โอ้โหอะไรเนี่ยน้อง โอเคนะครับก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับช่อง JOSEY X9 นะครับและแน่นอนวันนี้เราจะมาแกล้งลูก้าหรือว่าเวฟนั่นเองนะครับและพี่จะมาสร้างห้องที่สามารถยิงทีมตัวเองได้นะครับความเสียหายต่อเพื่อนนะครับเวฟน่าจะไม่รู้เพราะว่าพี่ชวนเวฟมาเล่นไฮไลท์นะครับนี่คือเวฟนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะเข้าดีสไปแล้วกันนะครับเดี๋ยวบอกเขาว่าขอตึงๆนะขอตึงๆใส่ฝั่งนู้นนะเออเอ้ยฮัลโหลเวฟได้ยินไหม
ได้ยินครับได้ยินได้ยินว่าว่า
ขอขอขอตึงๆขอตึงๆฝั่งนู้นน่ะเขาแบบว่าอยากอยากเจอไฮไลท์แบบว่าแกงเจ๊าะแจ๊เราอ่ะขอตึงๆเขาบอกไงเนี่ย
อ้าว พี่ ผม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 โนหนึ่งไฮไลท์แก๊งจอแกนะรู้จักเปล่า
เออใช่ใช่ใช่
อยู่แล้ว เอ้าปลาอะไรไปทำวะมาดิ
ไม่ อันนั้นสกายเลอร์ไงเมื่อกี้เพชรเอามันดิ
มาเถอะมาเถอะได้ แกงอะไรอ่ะไม่เคยได้ยินแกงอะไรอ่ะ
เอามันดิ
มาดิ
เอามันเลยเอามันเลย
เอาเอาแล้วใครยิงผม
เฮ้ย มันปัวเปล่า
เฮ้ยเฮ้ยเวอร์เกินยิงทะลุไอ้วอลเวอร์เกิน
เออเวอร์เวอร์ว่ะเวอร์เวอร์เวอร์เกินเวอร์เกินเวอร์ไป
หยุดเลิก
อุ้ย
เออ
อุ้ยเอ้า ใจเย็นๆครับพันยาก่อนได้ไหมล่ะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นน้องๆใจเย็นเออพันยา เฮ้ยเฮ้ยเขาซื้อปืนผิดเหรอเฮ้ยเฮ้ยตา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 ยเฮ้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 ยโปฝั่งรถโปหรือเปล่าน้อง
เออ อะไรอ่ะ อะไรว่า
เอ้าแล้วยิงได้ไงอ่ะ
เออว่ะเอ้ยไปซุบก่อนไปซุบก่อนไปซุบก่อนอย่ายิงกันดิเออ
โทษทีครับ
ไอเวฟมันกำลัง
ขอยาได้ ขอขอยาได้
เอาไปดีเอาไป
ฮะได้ได้
ไหมพี่โจ
ดี
ได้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 
เอ้า
เอ้า มันเป็นอะไร
เอาแล้วใครยิงผม
เฮ้ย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 บ้าหรือเปล่าเขาจะพันเลือดเอ้ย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 แต่ละคนสภาพมันชุบไม่ได้มันน้องเอ้ย
เอ้า เอ้า
เอ้ย
โอ้ยชิวจัง
คือผมตั้งไอ้บอลแต่ผมโดนยิงโดนยิงเอ้าโดนยิง
ใช่หรอ ใช่เหรอวะพี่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 คือแบบ
โอ้ สวัสดีครับพอดีผมโอครับโปรมาสเตอร์
น่ามันโปไอเด็กนี่มันโปดูมันิโปอ่ะเวฟ
โอ้เก น โทษทีครับฝีมือผมเก่งกว่าโปรดิ
อ่าแน่นอนแน่นอนแก๊งเราคือมันเก่งกว่าโปครับ
ไม่คือไม่คือ
ร้องเก่งกับโป
ก็
เฮ้อ
อ่อนอ่อน
รอดูครับ
ตอนนั้น
อ่อนอ่อน
โทษที
เออเห็นในคลิปยังแพ้โปอยู่เลยนะลูก้าบ้ากิลูก้าบ้าพลัง
เออ
<laughs> ลูก้าบ้าพลัง
กล้าบู
เอาเอาแล้วใครยิงเอ้า
เฮ้ยระวังเวฟเวฟเวฟมันยิงทะลุหรือเปล่าเวฟมันยิงทะลุ
ลูก้าสาว
โอ้เกิน
ได้นะ มันยิงทะลุได้เราระวังเด้อ
เอาแล้วมันอยู่ไหนวะ
ซื้อมาลูกเดียวเอง
ไม่เห็นตัววะ มาดิ โบก็มาเถอะ
บดีไก่
ใครยิงใครเนี่ย
โป
มาดิ
ไหวเปล่าลูก้าบ้าพะบ้าตูดเอาเร็วเร็วลูก้าลูก้า
เอาเอา
ลูก้าไหวผมเอา
ไปเปล่า
เออเอาเลยให้ให้ลูก้าคนเดียวก็พอแล้วนะด่าจริง
โทษทีครับผมตึง
อ่อนให้ไม่ใช่ไอวอครับอ่อนให้ไม่ใช่ไอวอ
เออมันให้ไม่ใช่บอลด้วย นี่
โอ้โหเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยเกินไปหรือเปล่าฝั่ง
ไม่ไม่
ชูครับมาชู
ฝั่งฝั่งนู้นอ่ะเกินไปหรือเปล่า
มาชูครับมาชูครับมาชูครับผมเวทนาเขาครับผมเวทนา
เมาหลอนเมาหลอน
เออ
เขาจัดเลยครับ
เมาหลอนเมาหลอนเมาหลอนเอาไหมเอาไหม
มาหลอนเอาเอาเอาใหม่เอาใหม่ใช่ปะเอาไปเอาใหม่ใช่ปะ
ครับมาชูเขาครับมาชูครับ ผมเวทนาครับผมเวทนาครับผมเวทนา
ได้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  โอ้มัน
ได้เถื่อน
ผมผมแบบ
มันใช้เขาเวทนาเลยเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งไอ้วองห้ามยิงนะเฮ้ยยิงระวังนะ
เฮ้ยมันจะทะลุเหรอ
หนึ่ง มาแล้วผมยิงทะลุจอปัง
เฮ้ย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 เกิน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 
ปัง เป็นไงเป็นไงเป็นไง
อะไรวะเอ้า
มารอรอรอเขาลุกรอเขาลุกมา
เฮ้ย
เอาแล้ว
มาผมยิงก่อนนะดูนะดูเป้
เอาแล้วมันยิงได้ไง เอ้า
ง
โอ้
เอ้า
ยเอ้าโอ้กดตีนกดตีนเฮ้ยอย่าโปดิน้องอะไรอะเล่นอะไรอะอย่า
เฮ้ย ไม่ได้
ได้
โปดิเออ
เดี๋ยวมึงเจอกู
ไม่ได้โปนะไม่ได้โปนะไม่ได้โปนะ
เอ้า
เอ้าเฮ้ยเกินน้อง
โอ้ แหม
เออน้องเกินไปเกินไปน้อง
อะไรวะ โอ้
เฮ้ย
ชิว
เจออะไรแต่ละอย่างนี่
จะมาโปทำไม เออ โปยิงไอ้วอเฮ้ยเกินไป
อะไร ปีโป้อะไรนี่ปีโป้ผีสุสาน
ไม่ไม่ได้โปนะไม่ได้โปนะไม่ได้โปนะ
ขยะสังคมอะไรนี่
ดูเอานะครับคนดูดูเอามาพี่อัดคลิปไว้น้องน้องโปนี่นี่นี่ปีโป้กับอะไรวะเฟเล็กเฟเล็กเฟเล็กเฟล็กเนี่ยมาเหอะมาเหอะมา
ไม่ต้อง
เออ
เหอะ
ออกมา
เออ เออน้อง
เฮ้ยโคตรตึงฝั่งนู้นน่ะ ตึงเกิน
เป็นไงครับโอ้ยพี่เอาพี่พี่ตึงเอาพี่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 ยิงทะลุเหรอเพื่อนผมตายอ่ะ
กระจอก กระจอกมาดิ
เออพี่รู้ปะเนี่ย
เออ เอออู้ตาย
อ้าวแล้วมันยิงผมได้ไงอ่ะ
ไงอ่ะ
มาดิ
ไม่รู้ว่ะ
มาดิ
ผมยิงทะลุครับผม
เอาดีนะเอาดี
อึ
โอ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ยิงทะลุยิงทะลุ
เฮ้ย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 ให้ซุปดิให้ซุปดิเฮ้ยเมื่อกี้มันอัดตัวใช่ปะ
ยิงทะลุไอ้ไก่ ยิงทะลุปั
เออเออใช่ใช่ใช่มันอะเอ้า
เอ้า
ง
ไอ้เหี้ยกูว่าละ
เป็นไงยิงทะลุ
ได้นะไอ้แก่นี่กูว่าแปลก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมายืนดูมายืนดูอันเดอร์อันนี้คือแผนของพวกเราเองครับ อันเดอร์เฮ้ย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 รอดรอด
ๆโทษทีครับ
เจ็ดเจอ
รอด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 
อ่า ขึ้นมาครับโทษทีมาดิ กูว่าแล้วแปลกๆละ
เงินเลยเอาเงินเงิน
เออว้าวว้าวเฮ้ยใจเย็น
ฮ่า น้อง
เวฟเวฟเวฟจะให้ไอพี่ซุปไหมจะให้พี่ซุปไหม
แล้วแต่ครับไม่อยาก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 พูดกับไก่อะดิซุ่มแบบขี้ก้างอะ ปัญญาอ่อนนะเนี่ย เล่นเด็กน้อยอะ
ปึ๊บ อาจารย์
ว้า ไม่เล่นละ
น้อง
เอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นอันนี้แบบว่าพี่แค่แบบว่ามันยิงเอ้าเอ้าเอาเอาเอายังเหลือยังเหลือยังเหลือโอ้ยลืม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 คิดมาทีมเดียวกันลืมคิดมาทีมเดียวกัน
เอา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  เอา เอา
เอ้า
น้องไม่น้องไม่อะไรเลยอ่ะ
โอ้ยิบยิบ
ได้ พวกเหลี่ยมๆแบบชอบมากมาดิ มา
พี่เอ้าพี่หลุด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 อันนี้หลุดจริงๆหลุดจริงๆอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งพี่กำลังจะเข้าพี่กำลังจะเข้า
เฮ้ยใจเย็นดี ใจเย็นดีใจเย็นดี
ตอแหลจัด
ไปตอนแรกไปตอนแรกเฮ้ยพี่เข้ามาแล้ว
กูไม่เชื่อใครแล้วตอนเนี้ย
ไม่มีพี่น้อง
พี่เข้ามาแล้ว
นี่ค่ะน้องลุก ลุกน้องลุก
เอาฝั่งนู้นก็ยิงกันเองเฮีย
มาดิ
มาดิมาดิใครจะเหลือชีวิตรอดสุดท้ายอ่ะมาดิอ่า
ถ้าเราถ้าเรามีพี่เราก็ชนะแล้ว
เอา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 
เราดูผมนะเราดูผมนะพี่โง่เราดูผมเราดูผม
เอา โอ้
เออจัด
โห จะได้ได้จะได้เอ้ย
ดีดีน้องอ่ะ
โอ้ยโอ้ยไอ้ตายแล้วตายแล้วแบ็คแบ็คเราไม่ต้องแบ็คเราต้องแบ็คเอ้า เฮ้ยไฟตรงข้ามน่ะเกินไปหรือเปล่าน้องเรานัดกันมาแล้วไงเรานัดกันมาแล้วเออเราจะทำอย่างนี้ไม่ได้
สมน้ำหน้าครับไอ้แก่ ใช่อย่างงี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเวฟเวฟเวฟเขาไม่เอาอ่ะเรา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 สงบศึกกันก่อนวะเราต้องสงบศึกกันคือฝั่งนู้นเขา
น้อง
โอเคโอเคงั้นเราสงบงั้นเราสงบ
แบบว่ามันเหลี่ยมเราแล้วเว้ยเออ
งั้นเราสงบ
เพชรก็ยังเป็นเพชรครับพวกเพชรเหลี่ยมๆอ่ะ
ไม่ไม่เอาพี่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 อยู่ตรงนี้แล้วเนี่ยไม่ไม่ไม่ได้ทำอะไร
อย่าตอแหลครับ
อ่ะ
น่ะไม่ได้ทำอะไรนะ โอ้โห
พี่ตึงปะบอกบอกแค่นั้นถามบอก
ตึงเยอะ
เออ
<laughs> โอ้ไม่โคตรเหลี่ยมอ่ะโอ้ dislike ครับคุณดู dislike เลย
คนดูไม่อย่าลิไลค์อะกดไลค์ครับคนดูกดไลค์ใครขอเนี่ย
ใช่โคตรเหลี่ยมอ่ะ
ไม่ใครเหลี่ยมกันนะ
น้องไปเลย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 เอาดี เอาดีน้องเอาดีน้อง
ร้องไห้แล้ว
เอ้าทำไมมันตายเลยวะเฮ้ยน้องน้องน้องอะไรน้องจะยิงพี่ทำไมเอาเอาอุ้ยอุ้ยเฮ้ย
ห่วยเอ้ย
น้องจะตายแล้วน้องพี่เจจะตายแล้ว
อ่าฮ่าเรียบร้อยเอ้ไหมเวฟเราตึงไหมทีมเราตึงหรือเวฟทีมเราตึง
น้อง ไม่ตึง
อืม
ไม่ตึงครับไม่ตึง
ทีมโง่ๆครับไม่ไม่อยากคุยด้วย
เฮ้ย
ทีมปัญญาอ่อน
เฮ้ย
อะดิยิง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 ดิ
ปัง
เด็กนี่ น้อง
ก็ยิงแล้วไงแฮมแฮม
ชุบน้อง ไอ้น้องน้องชุบดีๆ
เวฟเวฟเวฟ เวฟ แฮปแฮปรู้จักแฮปแฮปไหมแฮปแฮปเฮ้ย
เฮ้ยน้องมันจะตายมันจะตายน้อง
เฮ้ย
ฟ้องแม่แน่
เฮ้ยแฮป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 เฮ
แล้วจะแอค้ทำไมอ่ะ
ย อ๋ออ๋อซุปซุปใช่ไหมซุปใช่ไหมได้ได้ได้
ชุบดิ
ได้ได้จะดีรอดไหมนะจะหนีรอดไหมนะ โอ้โหดีรอดดีรอด เข้าไปหาใจเอ๋
<laughs>
อาจารย์เอ๋
พี่จะได้แน่
จะร้องไห้แบบไม่เข้าใจ
อาจารย์เอ๋
ชุบดี
อาจารย์เอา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 
<laughs>
อาจารย์เอ๋เอารอดรอดรอดเอารอบนี้เราจะรอด
เจอกู บอกเลยมาดิ เอาเอาเอา
อ๋อน้อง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 อะไรน้องน้องอะไรอะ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 น้องน้องอะไรอะเรียกอะไรอะน้อง
เออขอลงไปอ่ะ
มามามาออกมาดิ โอ้
ในแกนมาสเตอร์หรือมาสเตอร์อ่ะ
เออ
เขาบอกเลย
ทำอะไรอะทำอะไรอะ โอ้
มาดิ
ยโอ้ยแม่คุณดูช่วยผมด้วยจ้าคุณดูจ้าช่วยผมด้วยจ้า
มาดิ
น้อย
มีคนจะฆ่า
พี่พี่
แล้วแต่
ผม
มอพี่มอ
ไก่
พี่มอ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 เราจะไปล้างคืนให้พี่โจกัน
เกินไปหรือเปล่าน้องปั้ม
สามัคคีคือพลัง
ตาย
ไม่มีพี่ดูนะไม่มีพี่ก็แพ้ดูนะดูนะ
ตาย ตายอ่าเรียบร้อยตายอ้าว
ฝันเลยอ่ะ
ชนะแล้วเหรออืม
เอาเอาเอาแล้วมึงจะซ้ำศพทำไมครับน้องมึงเก่งอ่ะ
นกไก่ครับ
<laughs>
ทำนิสัยปัญญาอ่อนจริง
เออนิสัยปัญญาอ่อนมากน้องอืมทำ
เหมือนไอ้แก่เจ้าอ่ะ
เออใช่เฮ้ยไม่ใช่โอ้โหอะไรเนี่ยน้อง เอ๊ะนั่นนั่นนั่นดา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 
คำส่ง
เดี๋ยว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 เด้อเด้อ ว้าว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 โดดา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 เฮ้ยมาช่วยกันหน่อยดิเฮ้ยฝ่ายตรงข้ามอะ
โอเคครับไปครับไปครับไปครับพี่
จบจบจบโอ้โหเรียบร้อย
โอ้
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งซ้ำอย่าเพิ่งซ้ำ
พี่เกือบตายมาเร็ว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 คือคือคือแบบว่า
ปัญญาอ่อนจัด
มีคนล้มมีคนล้มตรงเนี้ย
สภาพทีม
อย่าเพิ่งซ้ำอย่าเพิ่งซ้ำอย่าเพิ่งซ้ำ
เร็ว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 มาเร็ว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  จับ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 เอาเอาเอานิ่งนิ่งนิ่ง
อ้ออ้ออ้อ โอ้
เฮ้ยเราต้องเต้นเราต้องเต้นถึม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 อ่าจะเอจะคานไปไหนครับจะคานไปไหนครับจะคานไปไหนอย่าเพิ่งเจอเด้อได้เด้อ
ไม่อยากดูพวกพวกพวกไร้สาระพวกปัญญาอ่อนอะ โทษทีว่ะ
น้องน้องไปไหนอะน้องน้องไปไหนเฮ้ยมีคนตายเอ้า
โง่
โอ
เขาไม่ได้ยินนะ
้ได้ได้ได้เจอการเหลี่ยมกับเหลี่ยมใช่ไหมเหลี่ยมกับเหลี่ยมเฮ้ยเออคือคือคือพี่คือพี่แบบสงบศึกจริงๆแล้วตอนนี้พี่จะไม่ทำแล้ว
ชาบ อย่าปากตอแหลครับเก็บปากไว้อมครับ
ไม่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 คือพี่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 ไม่ทำจริงๆพี่ไม่ทำจริงแล้ว
เมฟตรงนี้กราบตีนผมดิกราบดิกราบดิกดนอนดิ
กดนอนเหรอได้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 กดนอนนะ
กดนอนดิ เออดีมาก
เดี๋ยวสู้แน่
กดนอนนะ
กดดิ นอนกดนอนกดนอนนอนดิไอ้ไก่
อ่า
ไอ้ไก่ ปัญญาอ่อนจริง
แม่จ๋าช่วยลูกด้วยจ้าแม่จ๋า โอ้ซ้ำเลย
ๆไก่
ดึกสมุนยลำไก่วอหนึ่งวอสองวอหนึ่ง
เฮ้ย เด็กๆเด็กๆจัดจัดการดิ เด็กๆจัดการดิ
โอเค
จัดการเลยเอาสนะเลย
โอเคครับพี่โอเค
อ่าตอนนี้โอ้โหเดินผ่านหน้ากันปับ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 ใส่เรียบร้อยตาย
โอ้ โห ปืนกูเป็นไรไม่ยิงไม่เข้าเลย
เนี่ย
ผมก็แบบไหวแล้วลูกน้องผมอ่ะเออ
ขนาดปืนแบบว่าหมื่นหมื่นเพชรนะ
ถ้าถ้าถ้าจะมาชวนเล่นอย่างนี้ก็ไม่ทีหลังไม่ต้องมาชวนเล่นนะครับไอ้แก่เจ้าจำไว้
มาดิ ไม่ มาดิ
dislike ครับทุกคน dislike
ไม่ไม่ไม่คือคนดูบอกว่าชอบแบบนี้
อืมใช่คนดูชอบ
คนดูบอกว่าขอให้ คนดู คนดูเขาชอบบอกว่าขอให้แกล้งพี่ลูก้าในเม้นต์อ่ะเต็มเลยอ่ะ
เอฟเอฟเออใช่ใช่อันนี้อันนี้คือคนดูเองนะ
เออ นี่คือตามใจคนดูนะตามใจคนดู
อันนี้อันนี้คนดูคนดูจริงๆคนดูจริงๆ
ชุบดีชุบดีโอ้จะแพ้แล้วโอ้
ชุบชุบชุบได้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 ชุบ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 อ่าเรียบร้อยแต่เร็วทาง
โม่ไอ้ เออ ไอ้เก๋โม่
อุ้ยเอ้าอุ้ยยิงได้ไงอะอุ้ยเฮ้ย
มาดิ มาดิ
เฮ้ยคนดูยิงได้ไงวะเฮ้ยยิงได้ไงวะเอ้า
ไก่จัง
เอายิงได้ไงโดนหัวด้วยเฮ้ย
ไก่จ้อเจ้า
โอ้
ไม่ใช่ไก่ดิบัฟฟาโลดีกว่า
เฮ้ยยิงได้ไงวะเฮ้ยยิงได้ไงวะเฮ้ย
ดูพี่เฉิดน้องดูพี่เฉิด
งง อ่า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 ดูดูครับดู
เว้ ย
ดูดูดูมีคนซ้ำศพอ่ะดู ดูครับคุณดู
เว้ย
อุ้ยอุ้ยเมาส์ล็อกเมาส์ล็อกเมาส์ล็อกโทษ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 
อ๋อเมาล็อกอ๋ออ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ให้อภัยพี่ให้อภัยไม่เป็นไรถ้า
อ่าใช่ใช่ใช่
นี่คุณน้อง
เมาล็อกอ่ะ
เล่นอะไรอ่ะเล่นอะไรอ่ะ
เอาตายเอาตาย
เราสั่งถึงโลกนะ
ดาวตกไก่มาดิ
ปะอ้าวเรียบร้อยล่วงหนึ่งแล้ว
ไก่สนาม
เรียบร้อยนี่
เฮ้ยพี่พี่โมพี่โมพี่โมผมโดนดาวตกไก่ยิงผมโดนดาวตกไก่ยิง
เยสลูก้ามารอบเนี้ย ลูก้า โอ้โหลูก้ามารอบนี้เย่
ผมโดนดาวตกไก่ยิง
ไม่ได้ฟินไม่ได้ฟินเหี้ยเลย
มึงก็มาดิไอ้ไก่
อ่า
ไอ้ไก่สามตัวแขนอ้อมหัวมึงมาเลย
เดี๋ยว ลอง
โคตรโง่อะโคตรปัญญาอ่อนอะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ยิงว่าไก่
เอาดิเอาดิเอาดิยิงโดนหรือเปล่ายิงโดนหรือเปล่ายิงโดนหรือเปล่า
พี่โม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  พี่โมเอาสไนมาสไนอีกกระบอกอีกกระบอก
ยิงโดนหรือเปล่าแค่นั้นแหละยิงโดนหรือเปล่ายิงโดนหรือเปล่าวะ หลบหลบเลยจิตัดยิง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 ตัด
อุ๊ย
อ่ะโดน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 
โอ้
โดนไปเต็มโดนโดนเจ็บเจ็บ
โอ้
โดนโดนดิโดนดิโดนดิโดนอะไรล่ะโดนดิ
เฮ้ยพี่โมพี่โมพี่โมไปช่วยพี่โมไปช่วยพี่โมไป
ใจเย็นครับ
โดนอะไรล่ะโดนโดนดิปั๊บโดนดิโดนดิ ปั๊บโอ้ย
โอ้ เอ้า
เอา
อุ้ย
เอาโอ้ย
โอ้
ตายสอง
พี่ชายปัญญาอ่อนนะครับ
ชิวจัง
โอ
อืม้
ยกำลังบวกกันอยู่อ่ะน้องเอ้ย
แล้วแต่ ไม่เล่นละ
อ่อนเกินอ่อนเกินอ่อนเกินรู้ไก่ดาวต๊อกต๊อกอ่อนจัง
แล้วแต่
ไอ้จำซ้ำเติมเฮ้ยน้องน้องแล้วเฮ้ยอันนี้อันนี้อันนี้พี่จะสารภาพนะคือแบบพี่แบบขอแบบ
ดาวต๊อกต๊อกอ่อนอ่อนเลยอ่ะ
เอฟ ซี ขอมาให้แกล้งลูก้าหน่อยพี่ก็แบบทำตาม เอฟ ซี ไงเออ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบลงไปแล้วสำหรับคลิปแกล้งนะครับก็คำไหนที่ไม่สุภาพก็ yes เอาไปพูดตามนะครับน้องๆดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับก่อนอื่นใครที่บอกให้แกล้งก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยใครที่ไม่บอกก็กดด้วยนะครับเข้าใจเปล่ากดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับไปเจอกันคลิปหน้าว่าพี่จะมาแกล้งอะไรอีกนะครับบ๊ายบาย